เฮ้ย ขอให้รอบนี้มันได้ทีเถิดตามคอนเซปต์กู เมื่อไหร่กูจะได้อืม ขอกูสวยๆฮะ ขอปั่นให้หัวร้อนเล่นหน่อย ไปชาร์จเก้าอี้ เก้าอี้ อยู่ไหนนะอยู่นู่นน่ะ สิ่งสำคัญคือต้องจำแมปได้นะครับแล้วก็ ไม่โดนล่าเป็นคนแรกเอาไปเชี่ย เอ้าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ย มึงจะให้กูโดนคนแรกตลอดเลยเหรอ แล้ว Mechanic จากไปแล้วครับโอเคชาตัวเดิม Mechanic กูกำลังไปเพื่อน เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปชาร์จเก้าอี้โซนนั้นให้ เราไม่ทันแล้วครับ เนี่ย ต้องไปตานให้มันไหม เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย มาดิ มาดิ Mechanic หนีไป มึงมาอยู่ทำไมตรงนี้วะ มึงรออะไรเนี่ย <laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูต้องพังเก้าอี้ก่อนนะ ติ๊บทำไรติ๊บ เฮ้ยมึงอะไรกันเนี่ย <laughs> ชุลมุนวุ่นวายด้วยกัน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เอ้ย อะไรวะ กูโดนคนแรกเหรอไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย ไม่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  เฮ้ยโคย กูจะชิลอยู่แล้วพวกมึงเนี่ย เวนเวนเวน มันควยอะไรเกชา หืมมึงเป็นควยอะไร เฮ้ย พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมาช่วยหน่อย มีไทเทอร์เนอร์หรือเปล่าฮะ อย่าลืมพกไทเทอร์เนอร์ด้วยนะครับ เฮ้ย แล้วหวดไปที่คน ไม่ ไอสัตว์กว่าจะข้ามได้ ตัวกาก วิ่งไม้ดีกว่า มันหลงแล้วมันหลงมันหลง มันหลงรอยเท้าแล้วครับมันมึนมัน <laughs> ล่วง มันจะไปทางไหนวะ มันมันมันจะไปทางไหน เกชา มันไล่เพื่อนเหรอ เฮ้ย มันบินอยู่นี่ว่ะ เกชา เกชามาหากูแล้ว หากูทำควยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย วนไม้ดีกว่า เกชาเกชาอยู่ไหนเกชา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย มึงเลอะเทอะเปล่าเนี่ย ฮะ <laughs> เล่นมึนๆ <laughs> ไม่ขนาด <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เกชา เกชาทำอะไรวะ เกชาตีหุ่น แล้วเกชาก็วนมาอีกครั้งหนึ่ง เกชาไปยัง เกชาอย่ามานะไอ้สัส มีผมที่เจ็บอยู่คนเดียวครับเป็นภาระทีม ภาระ mechanic <laughs> อาจจะเป็นต้องชาร์จรอยเท้าไว้นะเอ้ยไม่ชาร์จเก้าอี้ไว้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างตามสูตรตามสูตร เกชาไปไหนแล้ววะ ฉันอยากจะรู้ว่าเธออยู่ไหน mechanic healing หน่อยเพื่อนมา heal หน่อยมา heal หน่อย heal <laughs> เฮ้ยเกชาอยู่นู่นหน่อย เกชาสงสัย เกชารู้เกชาเห็น แล้วกูตาย กูตายไอสัตว์ ช่วยหน่อยเพื่อน ไม่ วนไม้ ไม่ ไม่เอาไอ้ข่วยเอ้ยเหี้ย พ่อมึงตายอ่ะ อืม เหี้ยอะไรเนี่ย บินเลยไหมเนี่ย ยังวะ เพื่อนที่รัก my friend กูไม่ได้ทำตามคอนเทนต์สักทีเนี่ย โดนเล่นคนแรกตลอดเนี่ย my friend what เฮ้ยเฮ้ย หวดว่ะ อืม หน้าแหก กูควรจะไปทางไหนดีเนี่ย เฮ้ย คุยอะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้ไม้ ไม่เอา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 ตรงนี้ชอบติดคือด้วยไอ้สัส ไม่เอาไม่เอาไม่เอาความโลก อืมไอสัตว์ กูยื้อไว้ให้เพื่อน ติดบั๊กเลยไอ้สัตว์เอ้ย ข้าม ฮุสฮุส <laughs> พ่องตาย เพื่อนนายรอดด้วยเราชนะแล้ว ทำไมมึงวิ่งคนละทิศคนละทางวะ เดี๋ยวก็ตายห่ากันหรอก มึงอย่า มึงอย่าทำให้สิ่งที่กูทำสูญเปล่านะเพื่อน มึงรอดสามดิบอกกูที บอกกูทีว่ามึงรอดสามอ่ะ โถ mechanic ควยอะไรเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ย ตายห่า เพื่ออะไรเนี่ยกูยื้อมาเพื่อเสมอเหรอ ฮะ อะไรมึงเนี่ย มันอะไรของมึง เออไม่น่ารอด คุย เบ ก็เหมือนเดิมนะคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ตาม ตาม เป้าหมายที่ต้องการเท่าไหร่ ยังไม่ได้ปั่นหัว hunter เอาเป็นว่าดูการจุกเกอิชาไปแล้วกัน สวัสดีฮะ